เมย์ ปทิดา ยิ้มแก้มปริวันเกิดปีนี้ น้องมายู คว้ารางวัลมาฝากชื้นใจสุดๆ แม้วันเกิดปีนี้ของคุณแม่คนสวยเมย์ ปทิดากำเนิดพลอยจะไม่ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองใหญ่โต แต่ความสุขก็อบอวลไม่แพ้ปีไหนๆ โดยเฉพาะกับครอบครัวและลูกสาวอย่างน้องมายูที่ปีนี้ลงมือแต่ ตงหน้าเค้กวันเกิดให้คุณแม่ด้วยตัวเองทำเอาคุณแม่ยิ้มแก้มปริ แต่ไม่หมดแค่นั้น เพราะสิ่งที่น้องมายูให้เป็นของขวัญแม่เมย์อีกหนึ่งอย่างในปีนี้ คือ การคว้ารางวัลเขียนดีมาให้แม่เมย์ด้วย โดยล่าสุดเมย์ ได้โพสต์ข้อความให้รางวัลน้องมายูได้รับรางวัลเขียนดีประจำสัปดาห์ลงในอินสตาแกรม แอทเมฟวง พร้อมกับข้อความว่า เป็นของขวัญวันเกิดแม่พอดีเลยครูส่งมามายูได้รางวัลเขียนดีสัปดาห์นี้ เพิ่มพลังแม่ในการช่วยลูกเรียนออนไลน์ได้ดีทีเดียวค่ะ งานนี้พี่ป้าน้าอาแฟนๆของน้องมายูและแม่เมย์พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันล้นหลาม เก่งจริงๆเลยน้องมายู